สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะนุ่นก็จะพามาพบนะคะกับ Swift GL Sport ตัวใหม่นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูนะคะว่ารถนะคะได้อะไรมาเพิ่ม 1 จุดนะคะก็คือจะเป็นชุดแต่งนะคะ แต่งครบจบเพียงแค่ 5,000 บาทนะคะ บอกเลยว่าคุ้มมากนะคะ มีสติกเกอร์ มาเพิ่มนะคะ ด้านหน้าด้านหลังนะคะ ออกแนวสปอร์ต มีครีบฉลามนะคะ มีชุดแต่งนะคะมาให้ครบเลย สีรถนะคะจะมีทั้งหมด 6 สีนะคะ ถ้าลูกค้าคนไหนสนใจนะคะ สามารถทัก inbox หรือทักไลน์นะคะ มาสอบถามได้เลยนะคะ ฝากโปรโมชั่นไว้ด้วยนะคะ โปร 2,500 บาทได้คืน 2,500 บาทวันที่เอาป้ายแดงมาคืน จะได้แต่งแบบนี้ไปเลยนะคะ วันนี้นะคะนุ่นก็ขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ